สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องมาแชร์ให้ฟังเหมือนเดิมครับ และเรื่องที่ผมจะนำมาแชร์ให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องที่ผมฟังและผมรู้สึกชอบมาก และอยากจะมาแชร์ให้ฟังครับ เราเคยถามตัวเองไหมครับว่า เราเป็นคนที่ไม่มีอะไรให้ทำหรือว่าเราเป็นคนที่ไม่ทำอะไรเลยครับ เราเป็นคนที่ไม่มีอะไรให้ทำหรือว่าเราเป็นคนที่ไม่ทำอะไรเลยครับ หลายๆ ครั้งครับผม มันมีหลายๆ อย่างที่เราอยากทำแต่เรากลับไม่ทำครับ และมันมีหลายๆ อย่างครับ ที่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำมันครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราควรถามตัวเองอยู่เป็นประจำครับผม ว่าเราไม่มีอะไรทำหรือว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม ผมเชื่อว่าเราทุกคนมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายครับผม เพียงแต่ที่เราไม่ทำมันอาจจะเป็นเพราะเหตุผลบางอย่าง ซึ่งเราจะต้องหาให้เจอครับผม และเราจะต้องสร้างแรงขับเคลื่อนในการทำสิ่งนั้นด้วยตัวของเราเองครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ